เช้านี้เป็นเช้าที่สดชื่นอีกเช้าหนึ่งของผมเลยนะครับ ที่ได้ตื่นมาเล่นกอล์ฟที่สนามกอล์ฟ Riverdale กับกิจกรรมตีกอล์ฟกับลุงอ่ำรุ่นนี้รุ่นที่ 3 แล้วนะครับ ก็มีนักกอล์ฟเข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้ 4 ท่านด้วยกันนะครับแบ่งเป็นสุภาพบุรุษ 2 ท่านนะครับ แล้วก็สุภาพสตรี 2 ท่านนะครับ ท่านแรกเดี๋ยวพาไปรู้จักเพื่อนใหม่ของผมหน่อย ก็ไม่ได้ใหม่อะไรมากหรอกครับ รู้จักกันอยู่
หนาวมา
นะครับ เป็นผู้บริหารจากพาวนะฮะ
เช้านี้หนาวมากไหมครับ
พี่แจ็คครับผม
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่แจ็คเชียงใหม่ครับผมเชียงใหม่หนาวไหมครับ
หนาวครับ <laughs>
นี่จริงๆจะตอบว่าอะไรว่านอนคนเดียวก็หนาวครับ พี่แจ็คนี่เล่นกอล์ฟสนุกมากครับเคยเล่นกอล์ฟด้วยกันเนื่องจากเป็นผู้บริหารของพาวนะครับผม
ครับ ครับ
อันนี้เป็นพี่ช้อยพี่ช้อย
พี่ช้อยฮะ
สวัสดีคร
นี่ก็เป็นอัดีตข้าราชการทหาร
บ ครับ
นะครับ
เกษียณแล้วครับ
เกษียณแล้วครับตอนนี้ตีกอล์ฟอย่างเดียวเลยป่ะครับ
ก็อาทิตย์ละครั้งพยายามให้ได้
ผมก็ยัง พยายามให้ได้เพื่อสุขภาพ
ครับ
ไม่ปกติ4 ครั้งลดเหลือครั้งเดียว
โอ้ น้อยครั้งนะครับที่จะมีสุภาพสตรีเข้ามาร่วมรุ่นในกิจกรรมตีกอล์ฟกับลุงอ่ำนะครับแต่ครั้งนี้มีถึง2ท่านด้วยกันนะครับนั่นก็คือพี่เปิ้ลนะคะ
ได้สวัสดีค่ะ
พี่เปิ้ลแนะนำตัวเองว่ามาจากไหนกันบ้างครับ
มาจากเดนมาร์กค่ะหนาวมา
หนีหนาวมากลับมาบ้านเรา
แล้วก็มาทำงานในธุรกิจในเมืองไทยด้วย
ทำอะไรอยู่บ้างครับพี่เปิ้ล
นำเข้าสินค้าจากเดนมาร์กค่ะ
อะไรบ้างครับ
เครื่องเสียงหูฟัง
อ๋อ
อาร์กอนออดิโอค่ะ
ครับขอบคุณพี่เปิ้ลที่ให้โอกาสครับ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ยินดีครับยินดีมากครับอีกท่านหนึ่ง กิ๊ก ทำไมถึงมาเล่นกอล์ฟกับผมได้ในกิจกรรมนี้ครับ
เป็น FC พี่มานาน
เป็น FC พี่อ่ำมานานแล้วนะครับนานสมัยไหนนะ
โอ้โฮตั้งแต่20กว่าปี30กว่าเหมือนบอกอายุเลยนะ <laughs> ค่ะใช่ๆ
เกือบจะ 3 ปีนะเกือบจะ30 ปี วัยรุ่นเมื่อก่อนนี่เป็นวัยรุ่นมาก่อนตอนนี้เป็นแม่บ้านนะครับก็เกษียณตัวเองเป็นแม่บ้านดูแลลูกอยู่ที่บ้านแต่วันนี้คุณสามี
อนุญาตให้ออกมาได้วีซาออกบ้าน
ออกจากบ้านบ้างวันนี้มาเล่นกอล์ฟที่ Riverdale ขอให้มีความสุขกับกิจกรรมตีกอล์ฟกับลุงอ่ำนะครับขอบคุณครับพี่อุนะครับพี่อุจำง่ายๆครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
พี่อุหฤทัย พี่เปิ้ลนาคอน พี่แจ็คไฟ
พี่ชอย
พี่ช้อยนางลำ <laughs> โอ้ต้องคนยุคไหนเนี่ยถึงเข้าใจตั้งชื่อเล่นอย่างนี้ได้โอเคเล่นกอล์ฟกับลุงอ่ำกันครับผม
ช้อยนางเรา
วันนี้มาเล่นแท่นทีสีขาวนะครับเนื่องจากเป็นวันหยุดแล้วนะครับแล้วก็มี นักกอล์ฟมาใช้บริการมากถ้าเกิดจะไปเล่นแท่นทีหลังสุดแบบที่เคยเล่นกันมาเดี๋ยวจะกวนติดกันยกใหญ่นะครับผมวันนี้สบายๆครับแท่นทีสีขาวที่สนามกอล์ฟ Riverdale
จะขอดูวงโปรซะหน่อย
เดี๋ยวได้ชมครับพี่ครับ เดี๋ยววันนี้จะธุดงค์ให้ทั่วทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับผมพี่ชอย นักกอล์ฟราชการบำนาญนะครับผมพลโท เยี่ยมโอ้นี่แน่ใจนะครับว่าตีอาทิตย์ละครั้ง
หวานเจี๊ยบฮะ
ช้อยหวานเจี๊ยบ <laughs> โอ้เยี่ยมมากเลยพี่แจ็คโอ้ทำไมเน้นอย่างนี้เนี่ย
ขอบคุณครับ
ดังตับเลยอะ
โอเค
เดีค่ะพี่เปิ้ล เฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปอย่าห้อยอำอย่าห้อย
โอ้โห งามแท้ เบอร์ดี้
โอ้โหในโลกนี้ไม่มีใครเก่งกว่านี้แล้วล่ะ ไม่มีแล้วพี่ไม่มีใครเก่งเท่าผมแล้วเนี่ย ไอ้ ช็อตแรกของลุงกับเหล็กใหม่ที่ทำมายามาฮ่า วุ่นวุ่น เอาเว้ จริงๆพี่อู้ยืนไปนู่นนะ พัดมา น่าจะดีนะพี่ ปังปังโอ้คิกดีครับผมโอ้โห ทำไมมันเก่งอย่างนี้ <laughs> ขอให้ถึงโอ้ หยุดต้อมหยุด
ไปครับโอ้โห
ถึงไหมจ๊ะ ถึงไหมจ๊ะ
เอาไหมมันไม่ลงขนาดนั้นเนาะ
พี่แจ็คเป็นคนชอบซ้ำผมรู้ <laughs> ตั้งแต่หลุมที่แล้วพี่ก็ซ้ำ
ฝาปากเนาะ
ที่สนามนี่นะ Riverdale เนี่ยใครมาเล่นนี่นะ เดินทางมาจากแท่น tee off ถึงกรีนเนี่ยไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับในระยะในแท่นทีต่างๆที่มีให้เลือกเล่นนะแต่กรีนนี่ยากถ้าเกิดอยู่ side hill อย่างเงี้ยทั้งลายทั้งน้ำหนัก ทั้งลายทั้งน้ำหนักโอ้โห ซ้ำแล้วมีเลียปากด้วยอ่ะเขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆนะครับเนี่ยพี่แจ็คพาว
โอ้ งามแท้ พี่อ่ำดูเลขเสื้อแคดดี้แล้วเป็นตำนานสนามไหมนะคนนี้
ครับผมเรียกว่าอยู่คู่กับการวางเสาเอกของสนามนี้เลย ในการบวงสรวงในวันนั้นเคยได้อัญเชิญเหล่าเทพเทวดา
20 ปีที่แล้ว
หยอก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  ดูหน้ามันคือเหมือนวนมานะ
เพิ่งวนมา
ขอบคุณครับ ลองระยะเหล็กอยู่จ้า ขึ้นแล้วลง ขึ้นแล้วลง เก่งกว่านี้มีอีกเปล่า
เบอร์ดี้
เฮ้ยเขาจะครอบคลอเคลียร์ก่อน 3 หลุมแรกนี่เขาจะ คลอเคลียร์ก่อน เยี่ยมมากเลยพี่แจ๊ค
ครับ
นี่ไม้เดิมหรือไม้ใหม่เนี่ย
ไม้เดิมครับ
โอ้โหทำไมตีไม่เหมือนเดิมอ่ะว้าย
อันนี้มาเพราะหน้าตาล้วนๆฮะ
อุ้ย เชียงใหม่หนาวไหม
หนาวนะครับ
เชียงใหม่หนาวไหม
แค่สีสันชุดก็โอ้โห
ระหว่างการเล่นกอล์ฟนะครับ ร่างกายต้องการพลังงาน ฝากด้วยครับสำหรับใครต้องการพลังงานอย่างฉับพลัน Power Up ตัวนี้เป็นกลิ่นชาเขียว รสชาติชาเขียว อร่อยเหาะไปเลยค่ะ ดื่มประจำระหว่างเล่นครับ ฝากพาวด้วยนะจ๊ะ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของพี่อ่ำเองจากพี่อ่ำอธิชาติ โอ้ เข้าคัดมาแล้ว สวยงามมาก หล่อกว่านี้ไม่มีอีกแล้วในโลกปากเขาให้
โอ้ย
นี่ดูครับกองเชียร์ครับกองเชียร์ครับ กองเชียร์ครับกองเชียร์ครับ ตีครับกับลุงอาม มาตีกอล์ฟกับลุงอ่ำ รุ่นต่อไป เดี๋ยวจะมีลูกกอล์ฟสกรีนโอ้ my golf ให้นะจ๊ะ โอ้
เบอร์ดี้
ยมันช้ำตรงเนี้ย โอ้เข้าธงแล้วพี่แจ๊คเต็มธงแล้วโฮยวันเลี้ยงอะไรโฮยวันเลี้ยงอะไร โฮยวันเลี้ยงอะไร ร้ายมากเลย โอ้โห ดีมากเลยจะแรงเกินไปหรือเปล่าครับพี่เปิ้ลแรงไปเปล่าโอ้
พี่อ่ำไม่ต้องตามผมนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย ดูดีดูดี
พาแล้วครับ ซ้ายนิดนึงเต็มหลุมเยี่ยม ถึงหน้าเยี่ยม
เอ้
เยี่ยมเบอร์ดี้
ย
เบอร์ดี้
ไม่ใช่ครับ double ครับ save double
เอานะ พี่กลับมา
ปลอดภัยครับ
เดี๋ยว150ระยะเหรอ
ช้อยเชิญ
เปล่าตัง
ก้านเนี่ยที่200นี่คือก้านอะไรฮะก้าน
Dynamic Pro ครับ แจ็คพูดต่อ
ตับตับ
กินใช้ก้าน S200
พวกซาดิสครับ
ไม่ใช่
มากมากครับ
โอ้ได้ลมได้ลม
พี่อ่ำ อย่าบิ้วอย่าบิ้ว
ขึ้นง่ายเลยตอนนี้ นี่ เยี่ยมโอ้โหพี่แจ็คนี่พอบิ้วหน่อยได้อารมณ์นี่เข็นใหญ่เลยนะครับจัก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 เลยนะครับโอ้โห
อยู่เท่าเหล็กพี่อ่ำเลย
เฮ้ย แต่เสียงเชียร์นี่ขอบอกเลยว่า ในกลุ่มของตีกอล์ฟกับลุงอ่ำนี่เสียงดังทุกคนนะครับผมโดยเฉพาะพี่แจ็คนะครับผม แกร้องดังตลอดเลยครับ
ดังทุกอย่างฮะ
ไม่มีเนี่ยถ่อมตัวนี่ไม่เคยมีเลย
สวยครับ
เอาเย่ น่าจะเข้านะ
สวยครับ
โอ้โห
โอ้ยดังปีดังปีดังปี
มาพี่แจ็คมา เบอร์ดี้นะจ๊ะ
เบอร์ดี้เบอร์ดี้
เข้าแล้ว
เอ้ย เบอร์ดี้แตกเบอร์ดี้แตกโอ้
ทางขึ้นนะลุง ทางขึ้นนะลุง ทางขึ้นนะลุง
เยี่ยม
แตกแล้ว
เยี่ยมโอ้
โอ้
ย
ย
โอ้โห เจ๋งมาก เย้ อ่ะเข้ามาเยี่ยม
โอ
อิน
้ อันนี้ลายครามของจริง
เยี่ยมมากครับพี่ นิ่งมากเลยอ่ะ รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เยี่ยมมากครับพี่ชอย
ตียังกับวัยรุ่น
<laughs> เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย
โอ้โห
บ้าที่สุดบ้าที่สุด
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
บ้าที่สุด ทำได้ยังไงเนี่ยโอ้
มาใช่ไหมครับ
โอ้ยากมากออนผิดที่ผิดทางนี่ถึงกับบรรลัยเลยครับต้องจินตนาการล้วนๆจุก อินเย้ เข้า
สวยครับสวยครับ
เข้าเต็ม 6 โอ้โห เข้าไป เข้าไป
สวยครับ สวยงาม
อายา เยี่ยมมาก หลุม15ลมมันตีครับ เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรวะ นึกว่าโดนงูกัด ผมก็ตกใจแทนพี่ ดีเฮ้ย ตาม
โอ้โหเน้น
โอ้วันนี้สนุกสนานมากครับ ตีกอล์ฟกับลุงอ่ำนะครับ แต่พี่แจ็คขออนุญาตกลับไปก่อนที่หลุมที่ 17 ครับ เนื่องจากมีเล่นต่อที่สนามกรุงเทพกีฬา โอ้
เจอกันใหม่พี่อ่ำ
มีความสุขนะครับพี่
ดีใจกับเบอร์ดี้ 18หลุมด้วยนะครับ
ดีครับดีครับ
ติด
โอเค <laughs> ไว้เจอกันอีกครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชอยขอตัวครับ
ขอบคุณพี่แจ๊ค ขอบคุณมากขอบคุณพี่แจ๊คขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
พี่แจ็คพาว
ครับ
สนุกครับสนุกครับสนุกครับ
อัปเดตกันนะครับ
ทักษะการตีทวนลมนะครับจำได้ว่าโปรบุญชูเรืองกิจบอกไว้ว่าให้ปักทีต่ำลงแล้วก็อย่าตีเต็มวงนะครับ ถ้าตีเต็มวงลูกก็จะสปินมากขึ้น ตีสัก 70% แต่จะทำใจได้ไหมเพราะแท่น tee off เราจะตี 70% แต่ยังไง ช็อต1พาร์ 5ไม่มีทาง one on แน่ๆ ตีประคองออกไปครับทวนลม บินไปไหน
สวยมาก
สวยมาก
สวยมากสวยมาก
พี่ชอยครับแว่นตาทับเจริญเป็นสปอนเซอร์พี่นะเนี่ยพี่ชอยบอกสวยมาก ยอดเยี่ยมดาเว โอ้โห อย่าไปยั้งครับอย่าไปยั้ง
สองออนได้แน่นอน
ดี ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีมากเลยครับสนุกครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
สนุกนะ
สนุกค่ะ
ค่ะสนุกค่ะ
สนุกนะสนุกนะ ไว้ไปเล่นกันอีกนะไปเล่นกันอีก
สนุกมากสนุกมากครับครับประทับใจ
จ้าพี่
ขอบคุณค่ะพี่ช้อย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เสร็จสิ้นไปสำหรับกิจกรรมตีกอล์ฟกับลุงอ่ำนะครับรุ่นที่ 3 มีความสุขมากๆเลยขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ ให้โอกาสได้มา เล่นกอล์ฟกันแล้วก็ทำความรู้จักกันนะครับแล้วก็มีความสุขร่วมกันในวันนี้ในการเล่นกอล์ฟที่สนามกอล์ฟ Riverdale บอกเลยว่าอากาศดีมากๆเลยนะครับแล้วก็โอกาสต่อไป ก็คงจะมีรุ่นอื่นๆรุ่น 4 รุ่น 5 ไปตีที่ Royal Hill นะครับ แต่สำหรับใครอยากจะตีกอล์ฟกับลุงอ่ำก็คอยติดตามทางเพจเนี่ยนะครับ เพจ Oh My Golf นะครับว่าจะมีกิจกรรมอย่างนี้อีกเมื่อไหร่ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติลุงอ่ำได้มาเล่นกอล์ฟด้วยกันแล้วทั้ง4รุ่น5รุ่นนี้นะครับที่มาตีกอล์ฟกับลุงอ่ำก็จะมีกิจกรรมดีๆสนุกๆกันต่อไปโดยจะเป็นร่วมกันทำบุญแต่ทำบุญอะไรเดี๋ยวขอไปคิดแล้วก็เลือกสนามสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรายการ Oh My Golf ทาง Amarin365 ป้องปอง แล้วเจอกันใหม่นะ